ระบบป้องกันขีปนาวุธ Arrow-3 คือจุดสูงสุดของสถาปัตยกรรมการป้องกันหลายชั้นของอิสราเอล ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อตอบโต้ภัยคุกคามจากขีปนาวุธพิสัยไกลที่ล้ำสมัยที่สุดในโลก Arrow-3 เป็นระบบที่ถูกพัฒนาร่วมกันระหว่างบริษัทอิสราเอล Aerospace Industry ของอิสราเอลและสำนักงานป้องกันขีปนาวุธของสหรัฐอเมริกา โดยมีคุณสมบัติเด่นคือสามารถสกัดกั้นขีปนาวุธได้ตั้งแต่อยู่ในอวกาศนอกชั้นบรรยากาศโลก ก่อนที่มันจะเข้าสู่ชั้นบรรยากาศและทำลายล้างเป้าหมาย นี่คือการป้องกันในระดับบนสุดของกรอบป้องกันแบบหลายชั้นของอิสราเอล ซึ่งรวมถึง Iron Dome สำหรับภัยคุกคามระยะใกล้ และ David's Sling สำหรับขีปนาวุธระยะกลางส่วน Arrow-3 รับผิดชอบต่อภัยคุกคามจากขีปนาวุธพิสัยไกล ซึ่งรวมถึงขีปนาวุธที่ติดหัวรบนิวเคลียร์ เคมีหรือชีวภาพ ต้นกำเนิดของ Arrow-3 ย้อนกลับไปยังสงครามอ่าวครั้งแรกในปี 1991 เมื่ออิรักยิงขีปนาวุธสกุดใส่อิสราเอลในเวลานั้นระบบป้องกันที่มีอยู่ไม่สามารถตอบโต้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้เกิดความตระหนักถึงความจำเป็นในการพัฒนาระบบสกัดกั้นขีปนาวุธที่ทันสมัยกว่า ในช่วงเวลาหลายปีหลังจากนั้นอิสราเอลได้ร่วมมือกับสหรัฐอเมริกาอย่างใกล้ชิดในการพัฒนาระบบป้องกันขีปนาวุธหลายชั้น ซึ่งมี ARROW-1 และ ARROW-2 เป็นขั้นตอนสำคัญแต่ภัยคุกคามที่พัฒนาเร็วขึ้นทำให้ต้องสร้างระบบใหม่ที่ล้ำหน้ากว่า นั่นคือที่มาของ Arrow-3 ซึ่งไม่ได้เป็นเพียงรุ่นอัปเกรด แต่คือก้าวกระโดดทางยุทธศาสตร์ จุดเด่นที่สำคัญของ Arrow-3 คือความสามารถในการสกัดกั้นเป้าหมายในอวกาศ ต่างจาก Arrow-2 ซึ่งทำงานในชั้นบรรยากาศการทำลายขีปนาวุธศัตรูในอวกาศมีข้อได้เปรียบมหาศาล เพราะช่วยลดความเสี่ยงขององค์การกระจายสารพิษจากหัวรบ เช่นนิวเคลียร์หรือชีวภาพลงสู่พื้นดิน Arrow-3 ไม่ได้ใช้อาวุธระเบิดในการทำลายเป้าหมาย แต่ใช้เทคโนโลยี Hit-to-Kill หรือการชนเป้าหมายโดยตรงด้วยความเร็วสูงเพื่อทำลายให้สิ้นซาก ซึ่งต้องอาศัยความแม่นยำอย่างสูง พร้อมด้วยระบบนำวิถีและเซ็นเซอร์ขั้นสูงที่ช่วยให้ตัวขีปนาวุธสามารถปรับเส้นทางการบินในอวกาศเพื่อชนเข้ากับเป้าหมายอย่างแม่นยำ Arrow-3 ทำงานเป็นส่วนหนึ่งของระบบที่ซับซ้อน โดยใช้เรดาร์ตรวจจับขั้นสูงเช่น Super Green Pine และศูนย์ควบคุมการรบ Citron Tree เมื่อมีการตรวจพบการยิงขีปนาวุธจากข้าศึก เรดาร์จะคำนวณเส้นทางวิถีและประเมินว่าเป็นภัยคุกคามหรือไม่ หากเป็นภัย Arrow-3 จะถูกยิงออกไปในเวลาที่รวดเร็วเพื่อสกัดกั้นเป้าหมายที่อยู่ไกลหลายร้อยกิโลเมตรนอกเขตแดน เทคโนโลยีนี้ช่วยให้มีโอกาสยิงสกัดหลายครั้ง หากการยิงครั้งแรกล้มเหลวระบบชั้นถัดไปอย่าง Arrow-2 หรือ David's Sling ก็สามารถยิงเสริมเพื่อรับมือได้ Arrow-3 มีระยะยิงไกลและความสามารถในการสกัดเป้าหมายที่ระดับความสูงมากกว่า 100 กิโลเมตร และสามารถทำลายขีปนาวุธจากระยะมากกว่า 2,400 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ถือเป็นอาวุธที่มีพิสัยไกลมาก และสามารถปกป้องอิสราเอลจากขีปนาวุธที่ยิงมาจากประเทศห่างไกล เช่นอิหร่านด้วยความสามารถในการสกัดนอกชั้นบรรยากาศทำให้สามารถลดความเสี่ยงขององค์การระเบิดหัวรบบนพื้นดิน ซึ่งอาจสร้างความเสียหายมหาศาลต่อประชาชนและโครงสร้างพื้นฐาน ระบบนี้ยังได้รับความสนใจจากนานาชาติ โดยเฉพาะเยอรมนีซึ่งในปี 2023 ได้ลงนามสั่งซื้อ Arrow-3 จากอิสราเอลด้วยมูลค่าราว 4,000 ล้านดอลลาร์ ซึ่งนับเป็นข้อตกลงด้านกลาโหมที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของอิสราเอล การส่งออกครั้งนี้ไม่เพียงแค่สร้างรายได้ แต่ยังเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์เชิงยุทธศาสตร์กับประเทศพันธมิตรในยุโรป และขยายอิทธิพลของเทคโนโลยีอิสราเอลสู่เวทีโลก ในด้านประสิทธิภาพ Arrow-3 ได้ผ่านการทดสอบจำนวนมากทั้งในอิสราเอลและต่างประเทศโดยเฉพาะการทดสอบที่ฐานทัพใน阿拉สกา สหรัฐอเมริกาเมื่อปี 2019 ซึ่งระบบสามารถสกัดเป้าหมายหลายลูกได้สำเร็จนอกชั้นบรรยากาศ ยืนยันถึงศักยภาพที่แท้จริงของระบบในสถานการณ์การรบจริง รวมถึงในสภาพแวดล้อมต่างถิ่นระบบแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการตรวจจับ วิเคราะห์และสกัดกั้นเป้าหมายที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงในระดับที่น่าประทับใจ ในแง่โครงสร้างขีปนาวุธ Arrow-3 มีขนาดประมาณ 2 เมตร และน้ำหนักราว 1,200 กิโลกรัมใช้เชื้อเพลิงแข็งแบบ 2 ขั้นตอน โดยขั้นแรกช่วยดันขีปนาวุธออกจากชั้นบรรยากาศ และขั้นที่ 2 นำทางเป้าหมายในอวกาศ ตัวขีปนาวุธยังติดตั้งชุดขับดันขนาดเล็กเพื่อใช้ปรับทิศทางในสุญญากาศ ทำให้สามารถเคลื่อนที่ตามเป้าหมายที่เปลี่ยนทิศทางอย่างรวดเร็วได้อย่างมีประสิทธิภาพ แท่นยิงของ Arrow-3 มีลักษณะเป็นระบบเคลื่อนที่อัตโนมัติสูง สามารถติดตั้งแบบประจำที่หรือเคลื่อนย้ายไปยังจุดยุทธศาสตร์ต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วแต่ละแท่นยิงบรรจุขีปนาวุธได้ประมาณ 6 ลูก และสามารถดำเนินการโดยเจ้าหน้าที่จำนวนน้อย ด้วยระบบควบคุมที่ล้ำหน้าการตรวจจับและตอบโต้สามารถดำเนินการได้ภายในเวลาไม่ถึง 1 นาที Arrow-3 ยังเป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือทางเทคโนโลยีระหว่างประเทศ โดยเฉพาะความร่วมมือระหว่างสหรัฐอเมริกา และอิสราเอลซึ่งมีบริษัทอย่าง Lockheed Martin และ Boeing มีส่วนร่วมในด้านเทคนิคและเงินทุน การทำงานร่วมกันครั้งนี้ไม่เพียงเสริมสร้างความสัมพันธ์ด้านความมั่นคง แต่ยังช่วยให้เกิดการถ่ายทอดเทคโนโลยีระดับสูงซึ่งมีประโยชน์ต่อทั้งสองประเทศ ในแง่จิตวิทยาทางยุทธศาสตร์ Arrow-3 สร้างความยับยั้งที่มีประสิทธิภาพ ศัตรูจะต้องพิจารณาว่าขีปนาวุธใดที่ยิงเข้ามาจะมีโอกาสสูงมากที่จะถูกทำลายตั้งแต่อยู่ในอวกาศ ซึ่งลดทอนความสามารถในการคุกคามอย่างรุนแรง Arrow-3 ยังช่วยให้มีเวลาในการตอบโต้มากขึ้น และสามารถรวมระบบกับพันธมิตรเพื่อสร้างเครือข่ายป้องกันระดับภูมิภาค ในอนาคต Arrow-3 อาจถูกพัฒนาต่อเพื่อรับมือกับภัยคุกคามจากขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงหรืออาวุธโจมตีจากอวกาศ เพราะพื้นฐานของระบบนั้นมีความยืดหยุ่นพอที่จะปรับให้เข้ากับการป้องกันในระดับนั้นได้ Arrow-3 จึงไม่ได้เป็นเพียงระบบสำหรับป้องกันภัยในปัจจุบัน แต่ยังเป็นรากฐานสำหรับการพัฒนาระบบใหม่ๆ เช่น Arrow-4 ที่อยู่ระหว่างการออกแบบและจะมีความสามารถสูงยิ่งขึ้น ในแง่เศรษฐกิจแม้ว่าขีปนาวุธ Arrow-3 จะมีราคาสูงต่อลูกแต่เมื่อเปรียบเทียบกับความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นจากการโจมตีโดยขีปนาวุธนิวเคลียร์หรืออาวุธชีวภาพ ก็ถือว่าคุ้มค่าและเมื่อสามารถส่งออกไปยังประเทศอื่นได้ ก็ยิ่งช่วยลดภาระงบประมาณและเพิ่มศักยภาพของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของอิสราเอล โดยรวมแล้ว Arrow-3 คือตัวอย่างขององค์การผสมผสานระหว่างนวัตกรรมทางเทคโนโลยี วิสัยทัศน์ทางยุทธศาสตร์และความร่วมมือระหว่างประเทศอย่างแท้จริง มันทำหน้าที่ปกป้องฟ้าของอิสราเอลจากภัยคุกคามที่อันตรายที่สุดในโลก และส่งข้อความชัดเจนไปยังศัตรูว่า ประเทศนี้พร้อมตอบโต้และจะไม่ยอมถูกทำร้ายอย่างไม่มีการป้องกัน